เอา
อ้าว
เสียงยังเลยเจ๊
โอ้ป้องเขา
<laughs> ต้มปลาเรียบร้อยท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเจ๊ก็กำลัง
ต้มตำ
ส้มตำนะครับ
แป๊บนึง
ได้ยินเสียงสากเสียงคกท่านผู้ชมโอ้ยอ่าสันนันนะครับมากินข้าวน้ำกันได้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับต้มปลาคอใหญ่ นะครับต้มปลาคอหน้าเพิ่นว่าเป็นหน้าปัง ไปตลาดโอ้เบิ่งไข่
ตะวินกินแล้ว
เบิ่งไข่ท่านผู้ชม
ตะวินกินแล้วเบ้าเถา
อ่าต้มเซผักกระแยง นะครับ เอาลุยเจลุย อ่า
ตะวินกินแล้วค่ะ
ไทย เอฟ ซี ได้เบิ่งพี่น้องนะครับจะไม่กินข้าวน้ำกัน
โหดเนาะ มากินข้าวน้ำกันค่ะ
นะครับ สวัสดี อ่าท่านผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะพอกันไม่ได้กินข้าวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
มืดแล้วนะครับประมาณจะสองทุ่มแล้วครับ คืนวันที่สิบเจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดท่านผู้ชม อ่ามากินข้าวแรกน้ำกันที่เก่าเด้อท่านผู้ชมเด้อ
ค่ะ
อ่าเจแล้วจะตำหุ่งเพราะเป็นแก้ว
มาตำเบิดเด้
กินกับต้มปลา
แน่น
ต้มต้มปลาคอต้มปลาช่อนท่านผู้ชม อ่าอุ้ยหอมหอม แม่ค้าเก่า อ่า เอานะครับจะไม่กินข้าวน้ำกันท่านผู้ชม
ค่ะ
เสร็จแล้วท่านผู้ชมนะครับ
ตำเป็นแก้ว
อันนี้ปิ้งปลาสม
ผสม
ปลาสมปลาอย่างนี้เจ๊
ปลายังปลาขาวปลาหน้าหาดน้ำหองเห็นไหมบ้านเฮา
ปลา ปลาขาวบ่
ค่ะเพิ่นตึกน้ำหองค่ะบ้านเฮาแหม่
ปลาหมอต้มปลาเอานี่เจ๊
เอ้า น้ำหองแหม่เบาเท่า
มามาท่านผู้ชมมา ตักเลยเจ๊ตักเลย
อืม ปลาเฮา
ว่าเป็นยังเจ๊ มาท่านผู้ชม หิวแล้วหิวแล้วเจ๊
หิวแล้วบ่ เกี่ยวห้องทองอยู่ดิ
เจ๊ห้องทองเราปะเจ๊ เอามาท่านผู้ชมมาเบิ่งพุ่นนะ ปาด
เอาสิเอาหัวให้เด้อ
อ่านี่นะเจ๊
ว่าเจ๊ไม่กินหัว
อืม
เดี๋ยวจะเอาไข่ให้
อืมเครื่องนึงก่อนเจ๊หัวมาเครื่องนึงอ่า
ป้าเอาเท่าละเครื่องบอก ป้าดนะ อันนี้ตัวปลา
นี่ครับ นี่โอ้ตะวินคือบ่กินใส่ เสร็จเบาเท่าเลยท่านผู้ชม
กิน
นี่ซ้ำนี่ อืม มันเหาะอย่างไหนคือบอกให้หิวข้าวบ่ตะวิน
มันลดหุ่น
<laughs> อย่างไหนบอกขึ้นบอกขึ้นอยากมาได้บ่ตะวิน อ่าท่านผู้ชมมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาผักกระแยงให้นิดนึง
อ่า นี่ต้มใส่ผักกระแยงพี่น้อง
ผักกระแยง
ได้กินผักกระแยงนี่ขึ้นหนาเกียวเขาเขานี่ไม่เจ๊อ่ามามาท่านผู้ชม มื้อนี้เอาเจลุย
เจ๊ก็จะเอาแค่ตอนเดียวพอละ
มา กับข้าวเหนียวฮ้อนๆเจ๊กินหน่อยเถอะเจ๊
เอา ก็กินซ้ำนี่ล่ะ
อ่ะ นี่ท่านผู้ชม เมื่อวานจำแจว นะครับมื้อนี้ก็ตำบักหุ่งกับต้มปลา อ่า พี่น้องเพิ่นก็ว่าสู้ๆบ้านเฮาสู้คือกันนะท่านผู้ชมเด้อสู้น้ำกันนะเจเนาะ
ชอบกระเดิน ค่ะ
มาสู้สู้สู้เพิ่นว่า อ่าเอาท่านผู้ชม เอาเจลุย เอาท่านผู้ชมนะครับมากินข้าวน้ำเบาเท่ากับเจลอตเตอรี่
มาได้ค่ะ มามา
นะครับ
วันนี้ต้มปลาค่อยใหญ่เบาเถาซื้อมาจะกิน
ตะเวนเพิ่นกินแล้วนะครับตะเวนเพิ่นกินยาเพิ่นกินแล้วก็เหลือแต่เจกับเบาเท่า
กันนะ
เจคือตักหน่อยนะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเบิ้ล
<laughs> เอาท่านผู้ชมกินข้าวแล้วนะครับจะพาไปรับชมล็อกบัวใหญ่ นะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมามาตัวร่องสามนะครับเด่นเด่นตัวรองสามจับคู่สามหกมาหกสาม นะครับถือว่าเดินดีถือว่าเข่าท่านผู้ชม นะครับคืนนี้นะครับประมาณสามทุ่มท่านผู้ชม นะครับจะพาไปรับชมกันนะครับงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดล็อกบัวใหญ่ของแท้ นะครับผม คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องเด้อเพราะว่าดึกแล้วตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มแล้ว นะครับคุณปุ้ยนัดไว้ประมาณสามทุ่ม
อืม
อ่ะนะครับผม
สามทุ่มพอดีกินข้าวอิ่ม
อ่ะนี่ละกินเขาแล้วพอดีท่านผู้ชมมามา มื้อนี้ เอา อ่ะ มากินน้ำกัน อ่าปุ่นนะต้มอุ้ยต้มปลาคอเป็นมาปลาช่อนหน้า เป็นหน้าปังให้เจ้านะครับ เป็นไงเจ๊
ตัวใหญ่ครับเนาะ
ลองข้อดีเนาะเอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนท่านผู้ชม
อืม มาค่ะ
นะครับผม สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ คืนวันที่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาจะสามทุ่มแล้วท่านผู้ชม นะครับตอนนี้คุณปุ้ยบัวใหญ่อยู่ในสาย นะครับจะพามารับชมครับล็อกบัวใหญ่ของแท้ นะครับงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับงวดที่ผ่านมาครับ มาตัวร่องท่านผู้ชมรองเด่นสาม นะครับจับคู่ให้สามหกมาหกสาม มาตัวกลับนะครับ ชุดล็อกนะครับคุณปุ้ยบอกว่าจะเน้นตรงๆแต่ว่าก็ให้กันกับตัวไว้นำท่านผู้ชม อ่า คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับเพราะว่าดึกแล้ว นะครับ เอฟ ซี นะครับเพิ่นก็จะพักผ่อนนะครับมาฟังน้ำกัน สวัสดีครับคุณปุ้ยครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เป็นยังไงครับท่านผุนฝนตกบ่
บ่ตกครับผม
อ่าฮ้อนบ่อากาศ
มื้อนี้ทรงครึมๆครับผมมื้อนี้ครับ
อ่าคือกันนะครับท่านผู้ชมทั้งบัวใหญ่ครับทั้งบ้านบ่าวเฒ่าก็คือกันมื้อนี้เป็นสีครึมๆส่งคือฝนฝนจะตก แต่ว่าก็บ่ตกท่านผู้ชม <laughs> ช่วงนี้จะมีแต่ร้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้ว นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผู้ใดที่กำลังจะเดินทางมาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับบ่าวเฒ่าก็ขออวยพรให้เดินทางโดยสวัสดิภาพท่านผู้ชม เอาได้เลยมันบอกครับคุณปุ้ย
ได้เลยครับผม
บ่ต้องรอนะครับเนาะบ่ต้องรอโดนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าฉายาเหมือนเดิมนะครับคุณปุ้ยบัวใหญ่ นะเป็นเซียนพูดน้อยพี่น้อง เซียนพูดน้อยอ่า เอาล็อกบัวใหญ่นะครับ เอาเลยครับคุณปุ้ย
ครับผม เด่น เด่นเจ็ดกับแปดรองหนึ่งครับผม
เด่น เจ็ดกับแปดตัวรอง
หนึ่งครับผม
รองหนึ่ง ครับ
ครับผม
ครับคุณปุ้ย
ครับผม จับคู่กับมีเจ็ดสองครับผม
อ่าเดี๋ยวนะครับเด้อเด่นเจ็ดกับแปด รองหนึ่ง เจ็ดสองครับ
ครับผม เจ็ดสี่ครับผม
เจ็ดสองเจ็ดสี่
เจ็ดเก้าครับผม
เจ็ดเก้า ครับ
แปดสองครับผม
แปดสอง
แปดสี่ครับผม
แปดสี่
แปดเก้าครับผม
แปดเก้าครับ
หนึ่งสองครับผม
หลักหนึ่งหนึ่งสอง ครับ
หนึ่งสี่ครับผม
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งเก้าครับผม
หนึ่งเก้าอ่า นะครับ บนล่างด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับกะกันกับตัวไว้นำ ชุดชุดเด่นครับชุดเน้นครับคุณปุ๋ย
ชุดเน้นเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าครับผม
อ่าเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดสองแปดสี่แปดเก้าคือเด่นเจ็ดกับแปดเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม
อ่า ตัววงเน้นตัววงเด่นคู่ใดครับ
เจ็ดสองครับเจ็ดเก้าครับผม
อ่าเน้นที่เจ็ดสอง กับเจ็ดเก้า นะครับ วงไห่สองคู่คือเก่าเนาะคุณปุ๋ย
ครับผม
อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับอ่าล็อกบัวใหญ่นะผมกระลง ออกปุ๊บนะครับกระลงให้ได้เลยท่านผู้ชมบอต้องรอโดน นะครับอ่า ชุดร่องนี่คือให้ติดหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเนาะคุณปุ๋ยเนาะ
ครับผม ครับผม
อันนี้เป็นชุดร่องท่านผู้ชม อ่า มาคักๆมาคู่ใดคุณปุ๋ย
เจ็ดสองกับเจ็ดเก้าครับผม
มักตัวที่เน้นให้นี่มันบ่
ครับผม
อ่า มักชุดที่เน้นให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับถ้าเข้ามาเข้าจะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับบ่มักกับเบิงซื่อๆนะครับท่านผู้ชมเอ่อเป็นสูตรคำนวณนะครับผม ชุดล็อก ก็ถือว่าเดินดีท่านผู้ชม บ่มักตัวที่คุณปุ๋ยจับให้นี่เขาก็หาตัวเลขติดมาใส่เลขเด่นเพิ่น เด่นเจ็ดกับแปดรองหนึ่งนะครับเลขเด่นเลขวิ่ง อ่า ก็ถือว่างวดที่ผ่านมามาตัวรองได้พี่น้องเด้อนะครับตัวรองคือสาม นะครับ ให้สามหกมาหกสามมาตัวกลับจังใดกะ กันกับตัวไว้นำเอามาเบิ่งน้ำกันท่านผู้ชม คุณปุ้ยบัวใหญ่อยู่ในสายท่านผู้ชมเซียนพูดน้อยนะครับผมพระเอกประจำช่องนี่แหละนะครับผมงวดที่ผ่านมานะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งนะครับมาตัวร่องมาสามท่านผู้ชมนะครับเพิ่นเน้นหลักแปดกับหลักหนึ่งนะครับมาตัวร่องสามหกมาหกสามนะครับมาตัวกลับเพิ่นเน้นตรงๆแต่ว่าก็ย้ำว่าให้กลับตัวไว้นํนะครับงวดที่ผ่านมาเอานะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมล็อกบัวใหญ่นะครับเหล็กเด่นเหล็กวิ่งเด่นเจ็ดกับแปดนะครับงวดนี้ตัวร่องขึ้นหนึ่งนะครับผมเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าแปดสองแปดสี่แปดเก้าอันนี้เป็นชุดเด่นชุดเน้นนะครับอ่าตัวร่องคือหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้าท่านผู้ชมเน้นหลักเจ็ดกับหลักแปดนะครับคุณปุ้ยวงกลมให้ก็คือเจ็ดสองกับเจ็ดเก้าผู้ใดมักหน่อยโตหน่อยคู่นะครับตัวกันห้าผู้ใดมักกระติดไว้ได้ท่านผู้ชมเด้องวดที่ผ่านมามาตัวรองนะครับมาชุดร่องงวดที่ผ่านมานะครับชุดร่องวันนี้ติดหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งเก้าเป็นชุดรองนะครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมเป็นหน้าทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับเน้นตรงๆนะครับแต่ว่ากันกับตัวด้วยนะคุณปุ้ยเนาะ
ครับผม
อ่าเพิ่นว่าก็อย่าลืมหามาตัวกันท่านผู้ชมนะครับแคปหน้าจอครับผมเอานะครับท่านผู้ชมอ่าให้มาแล้วต้องงวดนะครับบ่ต้องรอโดนบ่ต้องรอนานท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวชุดชุดล่างคุณปุ้ยอ่า
ครับผม
งวดที่แล้วไปเห็นคุณปุ้ยชงชุดบนมาให้อ่า
โอ้ผมผมรู้ครับมีปัญญาครับผม
อ่าเอาเป็นอยากนะครับเป็นกติดการติดงานได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์จะมาบ่าวเฒ่าได้ทั่วเวลานี่นะครับสองทุ่มสามทุ่มนะครับเพราะว่าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็มีงานประจำนะพี่น้องเนาะคือจางบ่าวเฒ่าในช่วงกลางวันบ่าวเฒ่าก็เดินทางนะครับไปถ่ายคลิปแต่ละหม่องแต่ละบอนนะครับกลับมากับช่วงค่ำช่วงค่ำช่วงแรกก็จะพอกันกับบ่าวเฒ่าอยู่บ้านเจลอตเตอรี่กับเวลากินข้าวนี่แหละกับเวลาเด็กๆนี่แหละท่านผู้ชมอ่าเอานะครับเพิ่นในมาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจึงจะลงให้นะครับชุดล่างงวดที่ผ่านมาบ่เขาท่านผู้ชมมีเขาไม่หลุดนะครับแต่ว่าชุดล็อกนี้เดินดีนะครับผมเอาบ่าวเฒ่ารบกวนสักหน่อยครับคุณปุ้ยครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับคุณปุ้ย
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับอ่าเอานะครับท่านผู้ชมคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับล็อกบัวใหญ่ของแท้นะครับผมบ่ต้องรอโดนบ่ต้องรอนานท่านผู้ชมลงให้เลยนะครับลงให้ก่อนนะครับเอานะครับบ่าวเฒ่าขอบคุณคุณปุ้ยบัวใหญ่นะครับผมขอบคุณทุกเสี้ยนทุกอาจารย์ทุกปูนะครับที่เป็นส่งแนวทางมาให้นะครับผมนะครับถ้าเฮามักท่านผู้ชมจะจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เด้อ นะครับเป็นแนวทางนะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนขอบคุณพี่ปานาอาทุกท่านนะครับผมขออวยพรให้ทุกคนนะครับผมทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกๆท่านนะครับผมอายุมั่นขวัญยืน นะครับผมขอให้ร่ำให้รวยให้โชคให้มาน นะครับผม ผู้ใดที่กำลังจะเดินทางกลับมาช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม พอกันคลิปนะครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ